บริเวณนี้คือเยอะมากๆเลยนะคะ
น่ารักค่ะ
น่ารัก อ่าเรียนเชิญนั่งเลยค่ะคุณเต้ย
โอเคค่ะ
อันนี้เปิดประสบการณ์ครั้งแรกกับทาง SCORE เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะก่อนอื่นเลย
อุ้ยดีใจมากๆเลยค่ะที่ทาง SCORE ติดต่อมาให้ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็แฟนคลับมากมายนะคะ ก็มาให้กำลังใจที่นี่ด้วยนะคะ อยากสอบถามนิดนึงค่ะคุณเต้ยว่าปกติไลฟ์สไตล์คุณเต้ย เวลาไปทำงาน เวลาไปพักผ่อนเน้นธรรมชาติในช่วงนี้ค่ะคุณเต้ยใส่รองเท้าประเภทไหนไปบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆถ้าไปทำงานนะคะอันนี้ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเต้ยไม่เคยมาทำงานเราต้องมาเดินแบบด้วยรองเท้าแตะเลยค่ะแต่คือ happy มากเพราะว่าปกติอะเป็นคนที่ถ้าต้องมางานอย่างเงี้ยเต้ยก็ต้องต้องใส่ส้นสูงใช่ปะคะเพราะว่าตัวเล็กไงมันก็จะแบบตัวไม่เท่าคนอื่นก็เลยต้องใส่ส้นสูงค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอะโดยปกติแล้วเป็นคนชอบใส่รองเท้าแตะค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า โดยชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมคะชอบใส่รองเท้าแตะ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นรองเท้าที่แบบทะมัดทะแมง
ค่ะ
ลุยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ารองเท้าธรรมะทแมงแบบลุยๆ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงคะใส่คู่นี้
ใช่ ดีมากค่ะชอบมากในการใส่รองเท้าแตะมาทำงานค่ะ
เปิดประสบการณ์การเดินแบบกับสกอร์ครั้งแรก
ด้วยรองเท้าแตะใช่ค่ะ
แล้วด้วยรองเท้าแตะครั้งแรกเหมือนกันโอ้โหประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นรองเท้าแตะของคุณเต้ยเองนะคะ คุณเต้ยมีเคล็ดลับหรือว่าวิธีเลือกแบบไหนไหมคะที่อยากจะแนะนำแฟนๆที่คุณเต้ยชอบ
สำหรับรองเท้าใช่ไหมคะ
ค่ะรองเท้าแตะ
จริงๆเต้ยเชื่อว่าทุกๆคนนะคะน่าจะชอบรองเท้าที่ใส่สบายอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะเอิ่มตัวเต้ยเองก็เลือกจากการที่รองเท้าใส่สบายคือเมื่อก่อนอ่ะจะชอบรองเท้าที่สวยแต่รองเท้าที่สวยไม่รู้เป็นไรมันชอบใส่ไม่สบายอ่ะ
ค่ะ บางทีกัด
ใช่ค่ะบางทีกะแล้วคือเดี๋ยวเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยที่
รองเท้า
SCORE นะคะก็คือเป็นรองเท้าที่เราก็จะเข้าใจอยู่แล้วว่าเออเป็นรองเท้าที่ใส่สบายก็คือเขาอะมาทำให้มันสวยด้วยแล้วก็ใส่สบายด้วยก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์มากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า โอ้โห แบบนี้แฟนคลับจะต้องแห่ไปลองกันด้านหลังแน่ ๆ เลยค่ะ แล้ววันนี้ได้ลองใส่รองเท้าสกอร์ของเรารู้สึกว่าเปิดประสบการณ์ไหมคะ
เปิดประสบการณ์มากค่ะก็คือเมื่อกี้ที่ใส่เดินไปก็คือรู้สึกว่าสบายค่ะ
ใส่สบาย เออคุณเต้ยได้ลองไปทั้งหมดกี่คู่คะที่ใส่เดิน
อ่ามีคู่นี้ค่ะแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เป็นคาดสีดำค่ะเต้ยเพิ่งรู้ว่าคู่นั้นอ่ะ
ค่ะอีกคู่หนึ่ง อ๋อ ค่ะ
เออสกอร์อะมีมาตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มานานแล้ว
อืม สำหรับสำหรับคู่นั้นนะคะที่เป็นที่เป็นพื้นไม้
ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาก็ยังฮิตกันอยู่ค่ะคุณเต้ย
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนแบบมันกลับมาเนาะพวกแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ยังเป็น ค่ะ เก่าๆเริ่มกลับมา
ใช่มันก็จะวนกลับมา
เหมือนแฟชั่นสมัยนี้อ่ะสมัยก่อนก็คือไม่ตาย คู่ไหนอยู่ได้ยาวๆก็อยู่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายคุณเต้ยอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างคะในการเลือกซื้อรองเท้านอกจากจะสวยแล้วจะต้องเลือกแบบไหนคะ
ค่ะก็จริงๆต้องเลือกให้เหมาะกับเท้าเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสกอร์เนี่ยก็เป็นรองเท้าที่แน่นอนพวกเราจะรู้กันอยู่แล้วตั้งแต่ยุค 90 ที่แบบพวกเราจะใส่สกอร์กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นรองเท้าที่ทุกคนจะรู้ว่าแบบใส่สบายใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ สุดยอดเลย
เคยใส่ไหม ใช่
รู้จักไหมคะ รู้จักแน่
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกรองเท้าที่ที่เหมาะกับเราด้วย แล้วก็ใส่สบายเป็นหลัก เพราะว่ายังไงเราต้องใช้การเดินหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เรื่องของความสวยงามก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าตอนนี้สกอร์เขาก็มีการแบบทำให้สวยงามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องนะคะเพราะว่าสโลแกนของเขาเนี่ยก็คือ
ใช่
พัฒนาตลอดนะคะ ให้เข้ากับทุกยุคทุกสมัยของทุกท่านเลยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอเค ขอขอบคุณคุณเต้ยมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายรูปนะคะ ขอเรียนเชิญนางแบบทุกท่านเลยค่ะ เก็บเก้าอี้ได้เลย
แล้วตัวจิ๋วแม่
แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณมาร์คพอวอสค่ะ และคุณจินาอักษวเหมขึ้นมาร่วมถ่ายภาพที่ระลึกด้วยกันเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวรอจัดตำแหน่งสักครู่หนึ่งนะคะ ซึ่งกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะยังไม่หมดนะสำหรับลูกค้านะคะหรือว่าแขกรับเชิญท่านไหนนะคะที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะหรือว่าหลาย ๆ ท่านมาเดินห้างนะคะ Central World ในวันนี้คุณสามารถมาลองรองเท้าของเราได้เลย.